สวัสดีค่ะ มาดูพระง่ายๆสไตล์เมย์กันนะคะ คลิปนี้เมย์จะบอกวิธีการดู 25 พุทธศตวรรษ พิมพ์พระศกจุดนะคะ เป็นเนื้อชินตะกั่วดูยังไงมาชมกันเลยค่ะ
เริ่มจากด้านหน้านะคะ บริเวณเศียรพระจะมีเม็ดพระศก1เม็ดออกมาเด่นๆนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่เราเรียกกันว่าพิมพ์พระศกจุดค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่ต้องดูของพิมพ์นี้ก็คือบริเวณพระบาทค่ะ หลังพระบาทข้างขวาจะมีเส้นนูน1ขีดขึ้นมานะคะ ส่วนพระบาทซ้ายจะมีรอยฟันอยู่3เส้นติดกัน และมีรอยขีดยาว1เส้นตามภาพเลยนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นนะคะ อย่างเช่นพื้นเหรียญก็จะมีกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มนะคะ ต้องมีความเป็นธรรมชาติค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ตามอักษรยันต์กับพื้นเหรียญจะมีเสี้ยนวิ่งเป็นกระแสคมๆ จะเป็นธรรมชาตินะคะ ด้านหลังก็ใช้ดูเท่านี้ค่ะ ส่วนตัวตัดนะคะ มีทั้งตัดฉีกผิวมะระตามภาพนี้นะคะ และมีทั้งตัดเต็มแบบละเอียดตามรูปนี้เลยค่ะ จบแล้วนะคะ วิธีการดูพิมพ์พระศกจุดแบบง่ายๆสไตล์เมย์ขอบคุณมากๆนะคะ